เบิ่งขวางแล้วที่ของ
ตะวันซื้อมาเนี่ย
ไม่
แม่นตะวันสั่งมาให้
ไม่ขวาง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง RRF รุ่งเรืองฟาร์ม วันนี้เราเอาเสาไฟฟ้ามาส่งนะครับ ที่ ฟาร์มควาย ติเตี้ยที่เจ้าอยู่ไหนเหรอ พอพันน่ะ
โอ้ยาวเด้อ
เอาตี
ยาวอ่านหลานเด้อ เรียกว่าเจ้าของกูไม่ได้มากิน เออทางไหนไปซื้อให้เจ้า
ผู้ใดล่อโบกให้เพิ่นมา
เฮ้ยตั้งเราเดี๋ยวนี่ล่ะ
เจ้าว่าอยากเจ้าว่าอยากโจมมาส่งเพิ่นติ
บ่ดี เอาแล้วมาดมได้กินกูให้กินอยู่ยัง
บาดใหม่มันหนาอยู่กลัวผมตัวนี้
ไม่ว่าเนี่ยไม่แล้วดมแล้วมึงก็จะได้ไม่ตั้ง อ้า จะย่างพอพัดแล้ว ไงแต่เงาเลย อ่านยื้อคือหนามันจะย่าง แล้วเขาเนี่ยเป็นสีเหลืองเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อพันหลักครับ
อืมไปพอกันอยู่สนามหมดแล้วเด้อ <laughs> จำกันได้แน่ล่ะ กินหยาบ่เบิดตัวนี้ นี่ต้องให้แบบนี้ไหมให้หยาไม่ให้แบบเหลือได้ไหม
โอ้ยบ่เหลือเดียว ให้ไปก็บ่เหลือ
ไปเจอมัน ตัวย้วน เพื่อนแล้วเสื่องจนใจแล้วครับ กึ่งเมืองมุกดา
พ่อพันหลัก
มุกล้วยเมียเป็นรอยเนาะ เสื่องตัวเดียวไหม
อันนี้เดี๋ยวเจ้า ไม่แมวเจ้า
กล้วยเมีย มันหนาก็ดูตัวหนึ่ง <laughs> กินอันนั้นอยู่แต่ว่าไม่กินจากของมันนั่นถึงหันถึงหันเลย
เนี่ย ถอยหน้าถอยหลัง
งาน
ยังไม่คุ้นกลิ่น ว่า มันยังหูฟังหางหางเลย
โอ้ใหม่ไหม นี่แหละที่เรียกว่า ทางอันนี้เสาเลี้ยงตรงกันเป๊ะเลยเนี่ย
อืม
อืม
ไอ้ตรงก็หันซ้ำกันความหัว
โอ้ใส่ตะเปียอันนั้นตัวนี้แล้วมันเป็นใหม่หมดเลยตัวนี้ใส่ตะเปียเลย หลอดนี้มันมาแจกมาแล้วผมวางมันตัวหลอดโอ้โอ้พุง
เสาเรามันถ่ายก็ได้ใจแก่นพร้อม
เสาไม้เก่ามั้งครับ มันมันเป็นเหลี่ยมบ่ เพิ่นเลยเฮ็ดให้มันเป็นกลมไหมครับ แม่นบ่ล่ะคันเป็นเหลี่ยมมันก็สินี่ เอาเหล็กหมู่นั้นมาได้แล้วควายตำต้องเอาจั่งซี้ล่ะครับ ที่แรกผมว่ามันตะวันสิเอาไปพู้นว่าสิเอาไปอั่น เขื่อน ว่าอั่นคือบ่เสาปูนเสาปูนมันควายตำหักว่าซั้นว่า ประมาณ
ยังไว้เสาใหม่ยังสีได้เบิดเลย
แม่น
มันก็สิบ่หาเอื้อนอยู่
หักอยู่มันบ่หักเดะไม้มันให้โตกว่านั้นไหมครับเสาปูนมันหักเร็วแม่นบ่ล่ะตัวหนึ่งบัดนี้มันก็ไปสองสามเลยแหมคือจั่งเสาไฟฟ้ามันว่าล้ม
มันกันหักมันหักไปนำกัน
แม่นครับ
พันเลยดิหัก
มันก็ถุยค่อยค่อยนี่แหล้วแต่ว่ามันเสาปูนมันนั่นเนาะมันบ่ได้
ก็อย่าว่าคอยมันคอยเฮาอยู่แล้ว
ค่อยมันแหล้วครับ สระน้ำอยู่ไสวะโอ้นี่ลงได้อยู่บ่
โอ้ยอย่าว่าตำหนิลบอย่างอีลงบ่ได้
โอ้นี่แหมเนาะ
ตาเลี้ยงตัวอยากเลี้ยงอยู่มาเบิ่งเหมือง
มันต้องขุดไว้คือเพิ่นนั้นปล่อยล้อมไว้แบบนี้ครับมันจั่งบ่ได้ไปยากผู้อื่น
เนี่ย
มันนั่น
มันขามันเนี่ยไป
ครับ เย็นปานนี้ยังเซาอยู่เนาะ
ลมมันโกกดีกว่าไหม อยู่ขวากนอกเลย
มันต้องเฮ็ดคอกโล่งโล่งเดะครับคันผมเบิ่งแล้วพวกคอกงัวต่ำต่ำมันเป็นโรคเป็นหยังงัวบ่ค่อยใหญ่
อืม
อืม ขี้ขึ้นมาอีกบัดนี้หลังแปจูหลังคาแล้วบ่คือ มันต้องเฮ็ดโล่งโล่งครับ
แม่นอากาศอากาศมีไทยเท่ดี
ติดพัดลมไว้
ว่าติดกันลมลมดีมัน
เอ้า
นอกทง
ไล่ยุงแหม โอ้ เจ้าคือได้อยู่คอกดีแท้สมัยแต่กี้เบิ่งแหน่ล่ะคอกไม้ไผ่แต่ว่านั่นแหน่ แม่นั่นคือเป็นตาดุแท้นั่นแหม เจ้าสวยเลย
หนาบักหนาอยู่อือ แซ่บวะ
ลองชิมเบิ่งติล่ะ
เมลีฟาร์ม
เขาสวยดีบัดนี้ สวัสดีครับ
เอาไป เอาไปเลย มา คนตาย
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ